สวัสดีครับพบกับผมสปอยหนัง Channel อีกแล้วนะครับและหนังที่ผมเลือกจะนำมาเสนอวันนี้นะเป็นหนังไทยนะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Heartbeat เสี่ยงนักรักมั้ยลุงนั่นเองนะครับ โดยหนังเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของชัยนะครับที่เพิ่งต้องเผชิญกับอาการแบบว่าเสียคนรักไปอย่างกระทันหันนะฮะทำให้ผู้ชายวัย สี่สิบเนี่ยต้องพบกับความสูญเสียที่สุดในชีวิตนั่นเองนะครับโลกของเขาเนี่ยแทบจะหยุดหมุนไปในทันทีเลยนะฮะและไม่กล้าเสี่ยงที่จะต้องมีความรักในอีกต่อไปนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะฮะเขาก็ต้องไปเจอกับน้ำหวานนะครับสาวน้อยวัย ยี่สิบ ปีนะฮะลูกสาวเจ้าของเกสต์เฮาส์นะที่ชัยเข้าไปพักนั่นเองนะครับทั้งคู่เนี่ยถูกชะตากันเป็นอย่างมากเลยนะฮะแล้วก็รับรู้ถึงเหตุผลในการเดินทางมาในครั้งนี้ของชัยด้วยนะครับก็เลยอาสาเป็นไกด์พาชัยไปในที่ที่ไม่เคยจะไปนั่นเองนะฮะแต่เหตุผลในการมาที่ที่นี่ของชัยนะฮะเพื่อมาล้ำลึกความหลังแล้วก็ตามหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวของแฟนเก่าที่ต้องเสียชีวิตไปแล้วก็ทิ้งปริศนาเอาไว้ให้ชัยค้นหานั่นเองนะครับและก่อนอื่นที่จะไปฟังผมสปอยหนังเรื่องนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับจัดไป เริ่มต้นของหนังเรื่องนี้นะฮะก็จะเริ่มจากที่น้ำหวานนะฮะก็มีโรคประจำตัวซึ่งเป็นโรคหัวใจนั่นเองนะครับกำลังนั่งเล่นเกม Free Fire กับเพื่อนอยู่ซึ่งหนังเรื่องนี้นะฮะผมคิดว่าคงได้รับงบสนับสนุนจากการสร้างเนี่ยมาจากเกม Free Fire นั่นเองนะครับเพราะโดยส่วนมากเนี่ยเขาจะเน้นว่าที่เกม Free Fire เป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยหนังก็ย้อนไปเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะฮะโดยที่น้ำหวานเนี่ยได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจนั่นเองนะครับแล้วก็หมอก็ยังบอกว่าสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าอย่าทำอะไรที่มันทำให้หัวใจเต้นแรงก็พอแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดมาที่ภาพปัจจุบันนะฮะโดยที่น้ำหวานกับเพื่อนเนี่ยกำลังเตรียมตัวที่จะไปเรียนแล้วในจังหวะนั้นนะฮะก็มีเก่งกี้นะฮะซึ่งตามตื้อจีบน้ำหวานอยู่เป็นเวลานานนะฮะแต่น้ำหวานก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยสักเท่าไหร่เพราะว่าคิดกับเก่งกี้แค่เพียงแค่เพื่อนนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้ำหวานกับเพื่อนก็กำลังจะไปเรียนแต่น้ำหวานเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าลืมโน้ตบุ๊กนะฮะก็กลับมาเอาโน้ตบุ๊กแล้วก็จังหวะนั้นนั่นเองนะครับก็ได้เจอกับชัยนะทำให้ทั้งสองเนี่ยสบตากันปิ้งปังปิ้งปังเปี้ยงปังเลยฮะแล้วก็ช็อตไปในจังหวะหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนี่น้ำหวานก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็หลังจากเลิกเรียนแล้วนี่ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านเพื่อไปกินบิงซูกับเพื่อนนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ดันบังเอิญมาเจอกับไอ้เก่งกี้นะฮะเก่งกี้ก็มาตามตื้อตามจีบน้ำหวานอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ชวนน้ำหวานเนี่ยไปเที่ยวงานลอยกระทงนะฮะแต่ว่าใจจริงแล้วน้ำหวานก็ไม่ค่อยอยากจะไปสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ต้องตอบตกลงเพื่อ ทำให้เก่งกี้นั้นรีบๆกลับไปนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนี่ก็ตัดมาที่น้ำหวานกับชัยนะฮะโดยที่หวานเนี่ยเอาน้ำสมุนไพรเนี่ยไปให้ชัยนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็ได้แนะนำตัวซึ่งกันและกันนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัดภาพมาที่วันต่อมานะครับโดยที่เก่งกี้ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับมารับน้ำหวานเพื่อจะไปเที่ยวนั่นเองนะครับแล้วก็พากันไปกินบิงซูไปนั่นไปนี่แต่น้ำหวานก็ไม่ค่อยจะปลื้มสักเท่าไหร่ฮะก็เลยหนีกลับมาก่อนนะทำให้เก่งกี้ต้องอยู่ตรงนั้นแค่เพียงคนเดียวนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยน้ำหวานเนี่ยก็กลับมาที่บ้านนั่นเองนะฮะแล้วก็มาเจอกับชัยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย น้ำหวานก็เอ่ยปากชวนชัยนะฮะไปเที่ยวที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนั่นเองนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันตรงกับช่วงงานเทศกาลลอยกระทงนั่นเองนะครับ แล้วภาพก็ตัดไปที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยน้ำหวานกับชัยก็พากันไปเขียนโคมก่อนนะฮะก่อนที่จะนำไปแขวนนะฮะโดยที่น้ำหวานก็เขียนชื่อตัวเองแล้วก็ชัยก็เขียนชื่อตัวเองแล้วก็เขียนชื่อของแฟนเก่าเข้าไปนะฮะทำให้จังหวะนั้นเนี่ยน้ำหวานเห็นชื่อปุ๊บก็ทำให้หัวใจเต้นตึ๊บตับตึ๊บตับคล้ายๆคนหัวใจจะวาย ชัยก็เลยถามน้ำหวานว่าเป็นอะไรฮะแต่น้ำหวานก็โกหกชัยไปว่าไม่ค่อยจะมีแรงสงสัยน้ำตาลจะขาดเลือดนะฮะน้ำหวานก็เลยไปซื้อน้ำเฉาก๊วยมากินกับชัยนะฮะ ระหว่างนั้นนี่ก็บังเอิญอีกแล้วนะฮะก็ไปเจอกับเก่งกี้นะครับเก่งกี้ก็ตามติดน้ำหวานมาแล้วก็ไปคุยกับชัยนะฮะแล้วน้ำหวานเนี่ยก็ชวนให้ชัยเนี่ยกินน้ำเฉาก๊วยที่ซื้อมาให้นะฮะแต่ว่าชัยเนี่ยไม่ชอบกินหวานสักเท่าไหร่ก็เลยเอาให้เก่งกี้ไปกินแทนนะครับจังหวะนั้นนี่ก็มีเด็กนะวิ่งมาชนน้ำหวานนะฮะซึ่งกำลังจะกินน้ำเฉาก๊วยทำให้น้ำเฉาก๊วยเนี่ยหกเลอะเทอะนะฮะไอ้เก่งกี้เห็นปุ๊บก็เลยกำลังจะถอดเสื้อแต่น้ำหวานห้ามไว้ก่อนก็เลยไปวิ่งไปเอาทิชชู่มานะฮะจังหวะนั้นนี่ชัยก็เลยหยิบผ้าเช็ดหน้าฮะเช็ดปากให้กับน้ำหวานนะฮะจนทำให้น้ำหวานเนี่ยอึ้งแล้วก็ตะลึงไปหัวใจก็เต้นตึ๊บตับตึ๊บตับอีกแล้วนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็พากันหนีเก่งกี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ตัดภาพมาที่น้ำหวานนะฮะก็ไปเห็นชัยเนี่ยกำลังเล่นรูบิกอยู่ก็ไปถามที่ไปที่มาว่ารูบิกเนี่ยมีความหมายยังไงกับชัยนะชัยก็เล่าว่าเป็นรูบิกที่แฟนเขาเนี่ยให้มาไว้ตอนที่เขาเนี่ยกำลังคบกันอยู่แต่ตอนนี้แฟนของเขาเนี่ยได้ตายไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นนี่น้ำหวานก็เลยช่วยไขปริศนาว่าไอ้ที่รูบิกเนี่ยมันมีความหมายยังไงเขาก็เลยขอมาบิดไปบิดมาฮะบิดไปบิดมาปุ๊บกลายมาเป็นรูปดาวเลยนะครับก็เลยทำให้น้ำหวานคิดว่ารูบิกรูปดาวนะฮะก็คงจะเป็นหมายถึงเชียงดาวนั่นเองนะครับก็เลยเอ่ยปากชวนชัยเนี่ยไปที่เชียงดาวนะฮะแล้วภาพก็ตัดมาที่ น้ำหวานนะฮะกับชัยแล้วก็เพื่อนของน้ำหวานนะฮะก็พากันเดินทางเนี่ยไปที่เชียงดาวนั่นเองนะครับแต่ในระหว่างทางนี่ชัยเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบความสูงสักเท่าไหร่นะฮะก็เลยขับรถไม่ไหวแล้วก็ให้น้ำหวานมาขับแทนแล้วจากนั้นนี่ก็พากันเดินทางขึ้นไปที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะจนทำให้ชัยเนี่ยรู้สึกไม่ไหวก็อ้วกแตกบ้างอาเจียนบ้างนะครับเพราะว่าชัยเนี่ยเป็นคนไม่ชอบความสูงนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่แล้วก็สามารถเดินทางไปถึงยอดเชียงดาวได้เองแล้วก็เห็นวิวบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยตั้งแคมป์กันอยู่ในที่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ตัดมาที่เช้าวันถัดมานะฮะ โดยที่ชัยกับน้ำหวานเนี่ยก็กำลังจะชงกาแฟกินนะฮะ จังหวะนั้นนี่ชัยเนี่ยมองไปเห็นที่เขียนโปสการ์ดพอดีนะฮะ น้ำหวานก็เลยชวนชัยเนี่ยเขียนโปสการ์ด แต่ว่าชัยก็ไม่ค่อยอยากจะเขียนสักเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยทนความตื้อของน้ำหวานไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องมาเขียนอยู่ดีนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนี่ระหว่างที่ชัยกำลังเดินออกจากร้านกาแฟมานะ ก็มองไปที่น้ำหวานนะ เห็นน้ำหวานเนี่ยกำลังนั่งเล่นรูบิกอยู่นะฮะ ก็เลยทำให้เห็นนึกถึงแฟนเก่าของตัวเองฮะที่ตายไปแล้วขึ้นมาว่าอะไรจะคล้ายกันสักขนาดนี้นั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดมาที่ภาพบ้านของน้ำหวานนะครับ โดยที่น้ำหวานเนี่ยชวนชัยไปกินข้าวข้างนอกนะฮะตามร้านอาหารข้างทางนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฮะก็ชวนกันไปเล่นสเก็ตบอร์ด แต่ว่าเก่งกี้นะฮะก็ที่แอบชอบน้ำหวานอยู่นะฮะก็มาเจอเข้าพอดี ก็เลยทำให้เก่งกี้เนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยคงจะอกหักแน่นอนนะฮะ ก็เลยตัดใจจากน้ำหวานได้ในแต่ตอนนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นเมาหัวปักหัวปั๊มนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ตัดไปที่ภาพมหาวิทยาลัยที่น้ำหวานกำลังไปเรียนอยู่นะฮะ แล้วก็ระหว่างนั้นนี่น้ำหวานกำลังนั่งเล่นมือถือนะฮะ กำลังเล่น ไอ จี น้ำหวานก็เปิดไปเจอรูปเก่งกี้ที่ขายคู่กับชัยนะฮะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟนะฮะ ก็เลยชวนชัยนะฮะไปที่ร้านนี้ทันทีเลยนะครับ แต่ในระหว่างนั้นนี่ก็เก่งกี้ก็เดินเข้ามาถามพอดีแล้วก็บอกว่าในตอนเย็นเนี่ยที่ร้านเนี่ยจะมีการแข่ง rap battle นะฮะ ก็ให้ขอให้น้ำหวานกับชัยเนี่ยอยู่ดูก่อนนั่นเองนะครับ และในระหว่างที่กำลังดู rap battle อยู่นะฮะ จังหวะนั้นนี่ที่หลังจากที่เก่งกี้เนี่ยร้องเสร็จแล้วก็ชวนให้ชัยเนี่ยมาแรปแต่ว่าชัยในแรปไม่เป็นนะ ไอ้ซาดพูดเป็นอยู่คำเดียว rap yo แค่นั้นนะก็จบไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะ หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่น้ำหวานกับชัยนะฮะ โดยที่น้ำหวานเนี่ยสอนให้ชัยเล่นเกม Free Fire นั่นเองนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะฮะคงได้รับงบสนับสนุนมาจากบริษัทเกมของ Free Fire นั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่น้ำหวานกับชัยนะ ก็ไปเที่ยวที่โป่งยางแอดเวนเจอร์นะฮะ ซึ่งเป็นคล้ายๆกับสวนสนุกที่มีเครื่องเล่นมากมายนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนี่ในระหว่างที่น้ำหวานเนี่ยก็เล่นเครื่องเล่นกับชัยเล่นไปเล่นมานะฮะ อยู่ดีๆน้ำหวานก็ช็อกหมดสติคาเครื่องเล่นเลยนะฮะ แล้วก็ไปฟื้นที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ชัยนะฮะ ก็กลับไปที่ร้านกาแฟของชัยนะฮะ โดยที่ชัยก็ได้เล่าเรื่องราวของเฟิร์นนะครับ ซึ่งเป็นแฟนเก่าของชัยที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นฮะ โดยที่ชัยนะฮะก็รู้จักกับเฟิร์นนะฮะ โดยที่เฟิร์นเนี่ยฮะมาที่ร้านของชัยเนี่ยเป็นประจำได้ก็เล่าเรื่องราวของชัยเนี่ยให้ชัยได้ฟังอยู่เป็นประจำนะฮะ คือพูดง่ายๆคือบ่นให้ฟังนั่นแหละนะครับ แล้วจากนั้นก็เล่าความจริงทั้งหมดเนี่ยให้กับชัยได้ฟังว่ามีเรื่องราวเป็นมายังไงในระหว่างที่เฟิร์นเนี่ยมาอยู่ที่ร้านของเขานั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่น้ำหวานนะฮะ ก็ไปตามนัดนะฮะ ซึ่งไปตรวจอาการตามนัดหมอนั่นเองนะครับ แล้วก็บังเอิญได้ไปรู้ความจริงว่าได้เห็นแฟ้มเอกสารที่หมอนั้นลืมวางเอาไว้นะฮะ ว่าคนที่บริจาคหัวใจให้กับน้ำหวานนั่นก็จริงๆแล้วนั่นก็คือหัวใจของเฟิร์นนะฮะ ซึ่งเป็นแฟนเก่าของ ชัยนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนี่น้ำหวานก็เลยตัดสินใจที่จะไปบอกความจริง แล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหัวใจของเขาเนี่ยว่าที่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายมาเนี่ยว่ามาจากใครนั่นเองนะครับ หลังจากที่น้ำหวานได้เล่าเรื่องราวความจริงให้ฟังว่าหัวใจเนี่ยเป็นหัวใจของเฟิร์นนะฮะซึ่งเป็นคนที่ชัยรักซึ่งเป็นแฟนของชัยนั่นเองทำให้ชัยเนี่ยอึ้งแล้วก็ตกใจนะฮะแล้วก็ลุกขึ้นเดินหนีไปเลยนะครับ โดยที่ไม่พูดอะไรกับน้ำหวานเลยสักคำหลังจากนั้นเขาก็ขับรถไปส่งน้ำหวานที่บ้านแล้วก็เช็คเอาท์ให้ออกจากเกสต์เฮาส์ซึ่งเป็นบ้านของน้ำหวานเนี่ยหนีไปเลยนั่นเองโดยไม่บอกลาสักคำนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนี่น้ำหวานก็พยายามติดต่อโทรหาชัยนะฮะแต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อได้ชัยก็ไม่รับไม่อะไรเลยนะฮะจนทำให้น้ำหวานเนี่ยร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก แล้วก็รู้สึกแบบว่าจะตัดใจจากชัยได้แล้วนะฮะก็เลยบอกกับแม่ว่าเขาเนี่ยจะไปพักใจที่เวียดนามนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ชัยนะฮะอยู่ดีๆก็โผล่มาที่บ้านของน้ำหวานนะฮะแล้วก็บอกว่าจะมาเจอกับน้ำหวาน แต่ว่าแม่ของน้ำหวานแล้วก็เพื่อนของน้ำหวานเนี่ยก็บอกว่าน้ำหวานเนี่ยหนีไปพักใจอยู่ที่เวียดนามนะครับ ก็เลยทำให้ชัยตัดสินใจบินไปตามหาน้ำหวานที่เวียดนามทันทีเลยนะครับ หลังจากนั้นนี่ชัยก็ไปตามหาน้ำหวานนะฮะแต่พยายามตามหายังไงก็ไม่เจอสักทีจนสุดท้ายชัยเนี่ยก็ตัดสินใจไลฟ์สดเลยนะฮะแล้วก็สารภาพความจริงความในใจทั้งหมดเนี่ยกับน้ำหวานนะฮะเขาได้รับรู้นะจนสุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็ได้มาเจอกัน แล้วก็กอดกันรักกันนะฮะจนทำให้หนังเรื่องนี้มันก็จบอย่าง happy ending นั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ดูมาจนถึงนาทีสุดท้ายนะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปออกมานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ